ครับแล้วเรามาทวนกันนะครับสำหรับกรองน้ำสามขั้นตอนนะครับ สามขั้นตอนนะครับนี่ก็คือ ท่อตรง จากประปา นะครับ นครหลวงขึ้นมานะครับ ผ่านมิเตอร์วัดแรงดัน นะครับแรงดันน้ำในท่อนะครับ เสร็จแล้วก็มาผ่านไส้กรองแรก นะครับตัวนี้จะเป็น พี พี นะครับตัวนี้จะเป็นเรซิน นะครับส่วนตัวที่สามนี่ก็จะเป็นคาร์บอนบล็อก นะครับโอเคอันนี้เราเลือกได้นะครับแต่ผมเลือกที่จะมากรอง ไอตัวหินปูนออกด้วยนะครับ ส่วน อายุการใช้งานนี่จริงๆก็ standard ก็คือหกเดือน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สามารถ เปิดตรวจสอบได้ว่า ตัว พี พี เราสภาพเป็นยังไงบ้าง นะครับ หลังจากผ่านกรองแล้ว นะครับ ผ่านกรองชุดนี้น้ำก็จะนะครับเข้ามาที่แทง น้ำนะครับ นะครับโดยมีลูกลอยนะครับ เป็นตัวปล่อยน้ำลงแท้งนะครับ นี่ก็คือในส่วนของกรองน้ำสามขั้นตอนชุดที่หนึ่ง ส่วนกรองห้าขั้นตอนนะครับก็คือ เป็นน้ำ จากแท้งที่ผ่านการกรองสามขั้นตอนแล้วมาเข้าที่ห้าขั้นตอน เพื่อใช้ในการทำกับข้าวหุงข้าวนะครับ สำหรับไส้ที่หนึ่งนะครับนี่ก็คือทางน้ำเข้านะครับสำหรับ เครื่องกรองที่ผมได้มานี่ปรากฏว่าไอตัว นะครับอันแรกนี่จะเป็นแบบใสเราก็สามารถดู คุณภาพของ พี พี ได้ว่าตอนนี้ นะครับสภาพ พี พี จะบ่งบอกว่าน้ำสะอาดหรือไม่สะอาดอย่างไรนะครับ นะครับจาก พี พี ก็จะมาที่ คาร์บอนนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนละเอียดนะครับกรองสีกลิ่นสาร นะครับ ตัวนี้ก็เป็น carbon block นะครับหรือ Activate Carbon นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น Post Carbon Big Post Carbon Small เสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกนะครับตัวนี้ก็จะออกมา ทางนี้นะครับแล้วก็มา เตรียม รอให้เราใช้นะครับ โดยมีวาล์วเปิดปิด นะครับ ครับสำหรับแก้วที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะมาเอาน้ำกรองที่มาจากแท้ง อยู่ด้านข้างนี้นะครับผ่านกรองสามขั้นตอน นะครับที่ก๊อกนี้ แก้วที่หนึ่ง ครับ ต่อไป แก้วที่สองนะครับ จาก เครื่องกรองน้ำห้าขั้นตอน นะครับ นะครับ ครับสำหรับแก้วที่สามเราก็ใช้น้ำ น้ำดื่มที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ตอนนี้ผมก็เทลงไปแล้ว ครับ เรามาเริ่มวัดกันเลยนะครับ จากแก้วที่หนึ่ง นะครับ ใส่เครื่องมือวัดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดค่า นะครับ โอเค นี่คือค่าที่ได้นะครับ จากน้ำที่ผ่าน การกรองสามขั้นตอน นะครับ ครับ ต่อไปแก้วที่สองนะครับ ผมก็จะจุ่มลงไป นะครับ ตามระดับที่เขากำหนด เสร็จแล้ว ก็กดโฮ นะครับ นี่คือ น้ำที่ผ่าน เครื่องกรองน้ำห้าขั้นตอนนะครับ คือจากสามแก้วที่หนึ่ง มาที่ห้าขั้นตอนตอนนี้นะครับ ค่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปไปดูแก้วที่สามกันครับ แก้วที่สามนะครับ น้ำที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ จูมลงไป โอเคครับ เมื่อได้ค่าที่ stable แล้วก็กด hold ค่าที่ได้ก็คือ ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ นะครับ ครับ สรุปแล้วนะครับ ค่าที่ออกมานะครับ แก้วที่หนึ่ง น้ำที่ผ่านกระบวนการสามขั้นตอน นะครับ นะครับ ก่อนผ่านกรองนี่ก็คือน้ำประปานะครับ หลังจากผ่านสามขั้นตอนแล้วได้ที่ เก้าสิบหก ส่วนแก้วที่สอง หลังจากผ่านสามขั้นตอนแล้วมาผ่านห้าขั้นตอน ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สาม นะครับ ก็คือน้ำที่มีขายในตลาดทั่วไป นะครับ สรุปแล้วน้ำทั้งสามแก้วนี้ก็คือ อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถดื่มได้นะครับ ส่วนจะมีสารละลายใดบ้างเนี่ยก็ ต้องไปหาวิธีการตรวจสอบนะครับ ที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ เบื้องต้นก็มารีวิวให้ดู นะครับว่า น้ำ นะครับ ที่ผมเอามาแก้ไขในเรื่องของ กรณีมีการซ่อมท่อนะครับ จะมีฝุ่นตะกอนแดงติดมาด้วย นะครับ ก็เลยเอากรองมาช่วย ในการกรองน้ำใช้ นะครับ ก็ถือว่าหลังจากผ่านกรองแล้วน้ำนี่คือพักอยู่ในแท้งนะครับ ค่าที่ได้จากเครื่อง ที ดี เอส ตัวนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สะอาดนะครับ ดื่มได้ ส่วนแก้วที่สองนี้ก็ อาจจะเป็นเพราะกรองห้าขั้นตอนนี้นะครับ มี เป็นกรองห้าขั้นตอนที่ สี่ขั้นตอนเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี พี พี ช่วยกรองตัวนี้จะไม่มีเรซินนะครับ ค่าออกมาก็จะสูงขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นเพราะน้ำที่มาผ่าน ตัวกรองนะครับ จะทำให้ มีการละลายของสารจากตัวกรองนะครับ ทำให้มีสารละลาย ในน้ำเพิ่มขึ้นจาก กรองชั้นแรกนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่บริโภคได้นะครับ ส่วนน้ำดื่มเนี่ยครับ ที่มีขายในท้องตลาดที่ผมเอามาเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดทีเดียวเลย นะครับ ดังนั้นโดยสรุป ก็คือน้ำทั้งสามแก้วนี้สามารถบริโภคได้ นะครับ ขอบคุณครับ
Lying in bed and locking the door. What's one morning laying?